ทุกคนครับ <laughs> ช่วยกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมไม่มีกำลังใจทำ YouTube เลยอะ ช่วยผมด้วย <laughs> เป็นเหี้ยเลยเนี่ยโอเคครับสวัสดีชาวอเมริกาทุกคนกันด้วยนะครับผมนะก็อยู่กับผมอีกแล้วมาร์คเกมเมอร์ทีวีแล้วก็กลับกันมาอีกแล้วกับเกม Roblox ใน map Brookhaven กันนะครับผมนะเออเป็น map ที่บอกเลยว่าเรื่องเรื่องเซ็กนี่บอกเลยว่าโคตรตึงอะไรวะแบบเหี้ยมากนะครับนะเดี๋ยววันนี้เราจะไปป่วนบ้านแต่ละคนกันนะครับเป็นก่อนก่อนที่จะไปป่วนนี่กูกูต้องหาหารถก่อนนะเฮ้ยเพื่อนสวัสดีครับสวัสดีไปไปด้วยได้ไหมเอา
ไอ้สัส
อะไรเอาเอาไอ้เหี้ยไปชนบ้านเขาอีกมาไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะนั่งรถนี้ไปเลยละกัน รถไหนดีวะคนดีรถรถรถแบบนั้นเลยโคตรสวย ไม่เปิดไฟด้วยเฮ้ยเหี้ยบ้านเต็มเลยข้างบนอ่ะ เฮ้ยบ้านนี้มันล็อกเปล่าวะไอ้เชี่ยบ้านมันล็อกอ่ะเฮ้ยไอ้นี่ไม่ล็อกว่ะเออ เออคิดเหมือนกันใช่ไหม บี สองเออใช่ไหมล่ะนี่ สวัสดีทุกคนเรามาแบบแบบเป็นมิตรนะเราไม่ได้มาทำอะไรเลย ไอ้เหี้ยตู้เซฟมันอยู่ไหนวะนี่ไง ระเบิดบอมมาที่หลบแล้วทุกคน กูได้ตังค์กูดีแล้วโอ้กูดีแล้วกูดีแล้วไปละ ไปละไปละ ไอ้เหี้ยเจ้าของบ้านไม่อยู่ตึงๆ เฮ้ยทุกคนตอนที่ผมเข้ามาในบ้านมันได้ <laughs> เฮ้ยไอ้เหี้ยที่บ้านบ้านใหญ่โตด้วยมันอยู่ไหนวะเฮ้ยไอ้นี่อยู่ไหนอะเฮ้ย เอางงงงนี่เหี้ยงงแดกเอางงแดกเลยกูเนี่ยงงไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะ อ๋ออยู่ชั้นบนลืมไปแม่งมีสามชั้นบ้านหลังนี้ต้องขึ้นลิฟต์นี่หว่า สวัสดีครับเป้พี่ครับสวัสดีครับเหี้ยบ้านโคตรใหญ่อะบ้านมันก็ใหญ่ไปบางที นี่ไง เจอแล้ว ระเบิดหยิบเงินมาชิวๆครับกูแล้วแล้วแล้วลงทางไหนนี่กูลืมแล้วไอ้เหี้ยลืมอ๋ออ๋อนี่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 ไปลงลงลงอีกชั้น นี่แหละ ประตูอยู่นี่ประตูอยู่นี่ปับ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 นี่ออกได้แบบชิวๆขับรถต่อ เฮ้ย มันทำเหี้ยอะไรกันวะเนี่ย เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้มันทำกันอย่างนี้กูรับไม่ได้กูต้องไปป่วนเฮ้ยทำอะไรหนูไอ้หนูทำอะไรไอ้เหี้ย มันทำเหี้ยอะไรกันเนี่ย เฮ้ยมันทำอะไรกันเฮ้ย เฮ้ยผมลองไปปล้นบ้านมันดิ อยู่ชั้นไหนวะชั้นสองใช่ปะที่ปล้นอะ เออมันจะอยู่ตรงชั้นนี้เนี่ยชั้นอะไรวะนี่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 เอ้ยไม่ใช่อีกชั้นหนึ่งมันต้องขึ้นอีกชั้นหนึ่งนี่วะเอ้าไม่ใช่อะไรวะกูงงแล้วนี่อ๋อนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว อม ระเบิดหยิบเงินมาชิวๆเอ้าโอ้มันยังยืนแจกตังค์อยู่เลยอ้าวกูแจกตังค์ด้วยละ อ่ะเนี่ย อ่ะแจกตังค์อ่ะนี่นี่อ่ะโปรยตังค์ให้เหี้ย เฮ้ยเจอบ้านคนไทยว่ะใช่บ้านคนนี้ไหมเนี่ย โอ้โหทำไมบ้านมันใหญ่ขนาดนี้อะไรอ่ะ เราอยู่บ้านหลังที่สิบเจ็ดสวัสดีพี่ พี่มีอะไรเปล่าครับ ไม่ได้มีอะไรแต่กูมีไอ้สัตว์ทำไมหรอ ว้าวว้าวเยโอเย เฮ้ยมันเป็นโชว์รูมรถปะเนี่ย ชี่มันเป็นโชว์รูมรถนี่หว่าโอ้โหขนาดที่นอนยังเป็นรถเลย อ๋อตู้เซฟตู้เซฟอยู่ไหนตู้เซฟอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยเราหาตู้เซฟไม่เจอนะครับอันนี้ข้างนอก โอ้โห เซิร์ฟนี้ roleplay จัดเลย คนไทยอะไรเนี่ยครูอะไรวะ อะไรอะไรตะเกียครูเอาปืนมาด้วยอะไรเหี้ยไม่โคตรเถื่อนเลยว่ะ เหี้ยเถื่อนชิบหายอะไรอ่ะใครปล้นบ้านขอให้ได้แค่พี่น้องโอ้โห ชอบเลย <laughs> เฮ้ย นี่ไงว้าวอยู่ไหนวะ ดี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  ฮัลโหลปั๊ม ได้เงินตึงๆไปแล้วไปแล้วไปแล้ว วาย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  โอเคครับนะก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ map Brookhaven นะครับผมนะก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe สวัสดีผมไปละอย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยเด้ออืม